ที่ศาลาการประเรียนวัดชัยมงคลพัทยาใต้บรรดาแขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับอาทินายชาญยุทธ เฮงตระกูลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางวิลาวัณย์เฮงตระกูลอดีตนายกสโมสรไลออนชลบุรีบางแสนดร.วีรวัฒน์ค้าขายรองนายกเมืองพัทยาร่วมงานพิธีฉลองสมโภชพระอารามหลวงและพิธีฉลองพระครูเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวันสุดท้ายนะครับนอกจากนี้ยังพบว่ามีบรรดาพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เมืองพัทยายังได้ร่วมเข้าร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นอีกด้วยโดยมีพระครูพิสารจริยพิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระอารามหลวงนำคณะกรรมการให้การต้อนรับ หลังได้เวลาดร.วีรวัฒน์ค้าขายรองนายกเมืองพัทยาฐานะประธานในพิธีก็ได้เปิดกรวยธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะดำเนินการอ่านพระราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ชาวพัทยาและชาวอำเภอบางละมุงต่อไป จากนั้นพระสงฆ์จำนวน 19 รูปจาก 6 อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอหนองใหญ่บ้านบึงบ่อทองเกาะจันทร์พนัสนิคมพานทองร่วมเจริญพระพุทธมนต์ สำหรับพิธีสมโภชวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับหลังจากที่ได้ดำเนินการมาแล้วเป็นระยะเวลา 3 วัน 3 คืนตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับวัดชัยมงคลนั้นได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกวัดขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีเดิมชื่อว่าวัดทัพพระยาเป็นวัดราชสร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช 2480 โดยมีนายเลี้ยงค้าขานเป็นผู้มอบที่ดินถวายวัด และได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2480 พระครูวิบูลย์สังฆการเป็นเจ้าอาวาสวัดรูปแรก ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพุทธศักราช 2497 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2525 พระครูวิบูลย์สังฆการได้มรณภาพลงทายกทายิกาจึงได้กราบอาราธนาพระครูสมุเหียนมงคาลิโกมาเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่2ได้ประมาณ 11 ปี ในปีพุทธศักราช 2541 จึงได้ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดอื่น และในปีพุทธศักราช 2541 ทายกทายิกาและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาของวัดชัยมงคลจึงได้กราบอาราธนาพระครูพิสารจริยพิวัฒน์ให้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสองค์ที่ 3 เป็นลำดับจนมาถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ก็พบว่าต่างได้ของที่ระลึกติดไม้ติดมือกันกลับบ้านทุกคนด้วยนะครับ